หนึ่งจุดเก้า ขวัญใจพ่อออนิวนะคะฮัลโหลคุณพ่อออนิวว่ายังไงจ้าคันนี้นะคะ แต่งเกือบทุกอย่างแล้วยกเว้นล้อนะคะเอามาดูห้องเครื่อง หนึ่งจุดเก้า อันนี้สตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะคะมันกับสีสั้นๆอยู่เด้อพี่น้องขานะคะ คันเพจอยู่นะคะคันหน้าเดิมๆนะน็อตไม่มีขยงขยับเลยนะคะนี่เม็ดองเม็ดอาร์คอะไรมาร์คช็อคเออ นี่ อันนี้ทางเราวงเองนะ ตรงไหนมีข้อผิดพลาดเราแก้ไขให้นะคะรถเพิ่งเข้าอย่าไปซีเรียสรถมือสองเด้อพี่น้องค่ะบ่แม่นรถป้ายแดงนะคะ มาดูภายในกันบ้างนะคะพวงมาลัยนะที่เลขไมล์หกหมื่นเท่านั้นนะคะ หัวเกียร์เปลี่ยนมาเป็นไทเทเนาะเบาะก็เป็นเบาะผ้านะคะ ด้ามจับก็เปลี่ยนมาเป็นไทเทนะคะ น็อตไม่มีการแกะการถอดการขยับไม่มีนะคะคันนี้ได้เป็นแก๊ปหลังอากานะมาด้วย เออ แต่ว่าเจ้าของเดิมติดมามันค่อนข้างที่จะโทรมด้วยแหละของมันซ่านะก็อยากได้ไม่ก็ติดตัวเองพี่น้องขาเข้าบ่มีบริการติดไฮเดอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงฮอน หนึ่งจุดเก้า L ปีสิบหก คันนี้ขายสี่แสนแปดออกรถศูนย์บาทนะคะ ฟรีดาวน์ส่วนลด สองหมื่นผ่อนตลอดสัญญา แปดพันสี่ ใครสนใจอยากได้เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างทางมาโทรมาต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำจีได้ถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านรับรถแน่นอนแจ้ว